สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเรียนเรื่องเศษส่วนแท้และเศษส่วนเกินค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าเศษส่วนแท้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร และเศษส่วนเกินมีหน้าตาอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นค่ะเรามาทบทวนก่อนเลยนะคะ ทบทวนเศษส่วนค่ะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วจำได้ไหมคะเขาบอกว่าส่วนที่ระบายสีเป็น1ใน2ของรูป1ใน2เขียนว่าอะไรคะ เขียนยังไงเอ่ย เศษอะไรคะ เศษ1ส่วน2นะคะ เศษ1ส่วน2ค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ระบายสีเป็น1ใน4ของรูป เขียนอย่างไรคะ รูปนี้ระบายสีแค่เศษ1ส่วน4เอง เขียนอย่างไรคะ เลข1เศษ1ส่วนอะไรคะ4นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูนะคะ เขาบอกว่าเศษส่วนแท้และเศษส่วนเกิน เศษส่วนใดเนี่ยที่มีตัวเศษน้อยกว่าจำได้ไหมคะ teacher บอกว่าตัวเศษอยู่ด้านไหนคะ ตัวเศษอยู่ด้านบน ตัวส่วนอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวเศษอยู่ด้านบน ตัวส่วนอยู่ด้านล่างค่ะ เขาบอกว่าเศษส่วนใดที่มีตัวเศษน้อยกว่าเรียกว่าเศษส่วนแท้ตัวอย่างเช่นนะคะ เศษ1ส่วน3เศษ2ส่วน5เศษ71ส่วน72เศษ3ส่วน37แต่ถ้าเศษส่วนใดที่มีตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากัน เราจะเรียกว่าเศษเกินเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเศษ2ส่วน2เท่ากันนะคะ เราเรียกว่าเศษเกิน เศษ2ส่วน2หรือเท่ากับ1นั่นเอง ก็คือเศษเกินนะคะ เศษ4ส่วน2เศษ91ส่วน90เศษ38ส่วน37ค่ะ เศษส่วนใดที่มีตัวเศษน้อยกว่า เรียกว่าอะไรนะคะ เศษส่วน แท้ค่ะ เศษส่วนใดที่มีตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับเศษส่วนอะไรนะคะ เศษส่วนเกินนะคะ ต่อไปค่ะ เศษส่วนแท้เขาบอกว่าเศษส่วนแท้เนี่ยที่มีค่าน้อยกว่า1นั่นคือตัวเศษเนี่ยมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนเช่น ตัวเศษเห็นไหมคะ ตัวเศษเป็นเลขอะไรคะ เลข5ตัวส่วนเป็นเลขอะไรคะ เลข8นะคะ ก็จะเป็นเศษ5ส่วน8นะคะ ดูต่อไปค่ะ ว่าตัวนี้น้อยกว่าจริงไหม ตัวเศษส่วนแท้เนี่ย ตัวเศษเท่ากับ11ตัวส่วนเท่ากับ20ตัวเศษเท่ากับ35ตัวส่วนเท่ากับ50เรียกง่ายๆค่ะ ตัวเศษส่วนแท้ก็คือด้านบนตัวเศษเนี่ยมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ เศษส่วนเกินค่ะ เขาบอกว่าตัวเศษส่วนเกินเนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1ดูด้านบนเลยค่ะ เป็นยังไงคะ มีค่าเป็นยังไงคะ ตัวเศษมากกว่า มากกว่า 19 มากกว่า 7 ไหมคะ มากกว่าใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นเศษส่วนเกิน 19 ส่วน 7 32 ส่วน 30 25 ส่วน 25 เมื่อสักครู่ค่ะ ถ้าตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนจำนวนที่เป็นเศษส่วนอะไรคะจำได้ไหมคะ เศษส่วนแท้นะคะ ลงไปค่ะ ให้เลือกตามช่องเลย เขียนลงไปในช่องว่างสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เห็นไหมคะนี่มี 5 ข้อ หวังว่าคงไม่ยากนะคะทำได้อยู่นะคะ มีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้นักเรียนยกตัวอย่างเศษส่วนแท้ 10 ข้อ เขียนเศษส่วนแท้เลยนะคะ 10 ข้อ นักเรียนเขียนเศษส่วนอะไรก็ได้คิดเอาเองนะคะ แต่ต้องเป็นเศษส่วนแท้ อย่าลืมคอนเซปต์ของเขาว่าตัวอะไรต้องมากกว่านะคะจำได้ไหมเอ่ยถ้าเกิดจำได้แล้วนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย